ก็สำหรับการเจ็บส้นอาการเจ็บส้นเท้านะครับโดยพื้นฐานเลยเนี่ยมันจะมี 3 ขั้นตอนในการดูแลง่ายๆนะครับที่จะช่วยลดอาการเจ็บส้นเท้าได้นะครับอันที่ 1 คือเรื่องของการแช่น้ำอุ่นนะครับ แช่น้ำอุ่นโดยเฉพาะตอนช่วงเช้านะครับทุกวัน 10-15 นาทีนะครับจะช่วยทำให้เอ็นที่ส้นเท้าของเราเนี่ยมีความอ่อนตัวมากขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วเขาก็จะพร้อมที่จะใช้งานในวันนั้น ส่วนที่ 2 ก็คือเรื่องของการฝึกยืดนะครับตอนเช้าตื่นมานะครับอาจจะถ้าเกิดว่าคนที่ เจ็บมากในช่วงเช้านะครับอาจจะ ดึงขาขึ้นมาดึงส้นเท้าขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการยืดตัวก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยใช้ท่าพิงกำแพงครับ อาจจะพิงกำแพงแล้วก็ยืดขาไปด้านหลังนะครับทำให้เอ็นบริเวณของที่ส้นเท้านี่ครับเขามีความยืดหยุ่นนะครับเป็นการเตรียมพร้อมครับคล้ายๆกับ warm up ในนักกีฬา หรือถัดมาอีกเทคนิคนึงก็คืออาจจะยืนนะครับที่บริเวณของบันไดครับโดยเฉพาะที่บันไดชั้นล่างนะครับแล้วก็ยืนไปเพียงแค่ครึ่งฝ่าเท้าปล่อยให้ส้นเท้าด้านหลังเนี่ยห้อยไว้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหลังก็จะทำให้เอ็นที่ส้นเท้านั้นเขามีการยืดหยุ่นมากขึ้นครับ แล้วก็ประการสุดท้ายและสำคัญมากทีเดียวนะครับคือจะต้องพยายามเลือกใช้วัสดุที่ประคองหรือรองรับเท้าที่มีความยืดหยุ่นและนุ่มที่มากพอ เพราะว่าจริงๆแล้วเท้ามีความสำคัญมากถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เท้านั้นไปกระแทกกับพื้นโดยตรง มันจะทำให้ลักษณะของตัวเท้าของเรานั้นรับน้ำหนักหรือว่ารับแรงกดกระแทกเนี่ยเยอะมาก ลองนึกดูง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไข่ สักใบหนึ่งครับปล่อยลงไปบนพื้นปูนอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เกิดแรงกระแทกจนไข่แตกได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีรองเท้าหรือวัสดุที่นิ่ม ถ้าเกิดเราปล่อยไข่ไปบนวัสดุเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีแรงสามารถรับแรงกระแทกได้เพราะนั้นน่ะมันจะเป็นการปกป้องเขาร่างกายเราก็เหมือนกันครับเราจำเป็นที่จะต้องปกป้องเพราะว่าร่างกายเราก็บอบช้ำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากแนะนำนะครับว่า สิ่งที่ 3 คือเรื่องของการใส่รองเท้าเลือกรองเท้าที่มีความเหมาะสมมีความยืดหยุ่นที่ดีหรือว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการใส่แผ่นรองรองเท้าปัจจุบันในสมาคมแพทย์ ออร์โธปิดิก แล้วก็ทางด้าน แห่งประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับมีการกล่าวถึงไว้ว่า แนะนำให้เรื่องของการใส่แผ่นรองรองเท้าโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ป่วยที่ มีการเจ็บส้นเท้าคนที่มีลักษณะของน้ำหนักตัวเยอะๆนี่มีความสำคัญนะครับ คนที่อ้วนน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าคนท้องตรงนี้ครับจะช่วยผ่อนถ้าเกิดน้ำหนักเยอะแล้วต้องเดินแล้วมีแรงกระแทกเยอะเนี่ยส้นเท้าจะเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่าคนที่ น้ำหนักตัวเยอะหรือคนท้องเนี่ยจะมีอาการเจ็บหรือเมื่อยส้นเท้าที่มากนะครับคนต้องดูแลนี่สำคัญมากครับ